ะ
ก็
พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่บ้านลุงพลทุกช่องนะครับ อ่าพอดีผมมีปัญหาเรื่อง นะครับ เรื่องของนายโพธินะครับนายโพธิ Channel นะครับ
กดตัวไหน
ซึ่งนายก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ บ้านลุงพลมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่เคยสร้างปัญหาหรือทำอะไรให้ใครเดือดร้อนนะครับ เพราะทุกคนที่ผ่านเข้ามาบ้านผม นะครับ บริเวณบ้านผม ไม่ว่าคุณจะมาด้วยประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายนะครับ ถ้าคุณวิ่งผ่านหน้าบ้านลุงพล นะครับ คุณจะโดนยูทูบเบอร์ ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด ไปโดนรถของท่านทุกคนนะครับ ที่อาจจะมีปัญหานะครับ ซึ่งถ้ามีปัญหาปุ๊บ แล้วท่านไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเลย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์นะครับ คุณเป็นสื่อสาธารณะ ที่คุณไปถ่ายทำที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะนะครับ สวนสาธารณะที่ใดก็แล้วแต่ครับ คุณจะไปถ่ายโดนใครเนี่ย ถ้าคนคนนั้นเขาไม่อนุญาต นะครับคำว่าไม่อนุญาต คือบุคคลคนนั้นต้องเดินมาบอก YouTube ต้องมาบอกสื่อว่าห้ามถ่ายผม ห้ามถ่ายนะครับ ผมขออนุญาตไม่ให้ถ่ายนะครับ อะไรประมาณนี้ต้องแจ้งให้ สื่อรู้ต้องแจ้งให้ YouTube รู้ ว่าคุณไม่อนุญาตให้เขาถ่ายใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ที่มานะครับ
ใช่
ยังยังพี่เขาถ่ายผมได้ใช่ไหมเพราะว่าผมอนุญาตให้ถ่ายใช่ไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้มีคำว่าห้าม นะครับแต่ป้ายบ่งชี้ผมบอกชัดเจนห้ามถ่ายก่อนได้รับอนุญาต คือกำแพงบ้านผม รอบกำแพงบ้านผมต้องไม่มีภาพหลุดออกไป นะครับไม่ว่าคุณจะถ่ายระยะไกลขนาดไหนก็แล้วแต่ นี่ผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย นะครับ ผมใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้เลย ถ้ามีภาพ ที่ติดแม้กระทั่งกำแพงบ้านผม สื่อออกไป โดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้อนุญาต ผมสามารถเอาผิดได้ ถ้าวันหนึ่งวันใดผมจะเป็นต้องทำ พอดีมันมีปัญหาเรื่อง ของน้องนายซึ่งมีหมายมาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ยังยังไม่มีครับ
มีตำรวจมาแจ้งบอกว่าจะมีหมายออกมาวันจันทร์คือพรุ่งนี้
อืม
นะครับ ช่องนั้นชื่อช่องอะไรครับ
เคยได้บอก
เป็นช่อง
เอ่ยได้เลยครับเอ่ยได้เลย
เป็นช่องหาหวยนะแต่ว่ามันชื่อ
ช่องหนหวย
ครับ
หนหวยอะไรครับ
คุณหวยเล็กแม่น
อืม
หนหวยเลขแม่นนะครับ
ครับ
รู้ รู้จากนายโพธิว่าชื่อช่องหนหวยเลขแม่น
ครับ
นะครับ เขาบอกเขาวิ่งผ่านหน้าบ้านลุงพลมามาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเพื่อที่จะเดินทางไปสกลนครหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
ในการให้ปากคำของเขาซึ่งมันเป็นคลิป ที่เขาถ่าย ผมทราบว่ามีคนที่ถ่ายให้เขาคือคนที่เรารู้จักกันดี ถ้าเอ่ยชื่อทุกคนจะรู้
ครับ
นะครับ ตระกูลจอครับ
ครับ
นะ
รู้จ้ารู้
ผมจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเอากฎหมายข้อไหนนะครับ ที่จะมาทำร้ายนายโพธิได้ นายโพธิคือคนที่ผมให้ถ่ายทำ ชีวิตผม โดยที่ผมอนุญาตให้ถ่าย แต่สื่อที่ผ่านไปผ่านมาต้องขออนุญาตผมก่อน คำว่าต้องขออนุญาตผมก่อนผมต้องอนุญาตเท่านั้น แต่คุณถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลยตอนแรกถ่ายได้เลยครับแต่ถ้าเมื่อวันใดผมไม่พอใจ ผมเดินไปบอกว่า ขอลบได้ไหมครับขออนุญาตลบคลิปผมเลยนะครับอย่าให้มีภาพนี้หลุดออกไปนะครับคุณต้องลบใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมไม่ได้บอกก็คือสื่อออกไปได้เลยครับไม่มีปัญหา แต่ปรากฏว่าช่องหนหวยเลขแม่น ไปลงบันทึกประจำวันนะครับเพื่อที่จะเอาผิดนายโพธิ นะครับ ผมแจ้งให้หนหวยรู้เลยนะครับว่านายโพธิได้มาบอกลุงพลแล้วที่บ้านนะครับ ลุงพลก็จะได้นำนะครับพาทนายสมเกียรตินะครับเดี๋ยวจะติดต่อทางทนายสมเกียรตินะครับเพื่อที่จะเข้าไปรับฟังนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ทำไมน้องเขาไม่มาขอโทษกันก่อน หรือมาพูดคุยกันก่อนให้มันเข้าใจกันก่อนทำไมต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเพราะนายโพธิก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ไปถ่ายเขาโดยพละการ
ไม่ได้กล่าวให้ร้าย
ไม่ได้ให้ร้ายครับเพียงนายโพธิบอกว่า นายพูดลักษณะว่า รถคันนี้หรือช่อง YouTube ช่องนี้ได้ไปถ่ายแถวข้างบ้านผมหลังบ้านผม แต่ระยะไกลหรือห่างขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบ
ครับ
แต่ในคำให้การของเขาที่เขาคุยกับร้อยเวรนะครับ เขาบอกว่าเขาเขาถ่ายอยู่บริเวณ ร้านอาหารตามสั่ง น่าจะเป็นร้านปลาซอที่เรารู้จักกัน
ครับ เขาบอก
นะครับไม่ว่ามันจะห่างขนาดไหนเขาจะยกกล้องสูงขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ
เขาบอกว่าห่างยี่สิบเมตร
แต่ถ้าโดนกำแพงบ้านผมผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ นายโพธิดูดคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับมีหลักฐานเรียบร้อยนะครับ
ครับ
วันนี้ที่ผมอยากจะออกมาพูดก็คืออยากจะให้นะครับหนหวยเลขแม่นนะครับ
ครับ
มาคุยกันดีๆนะครับ อย่าไปเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาวุ่นวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่าตำรวจเขามีหน้าที่ที่ทำอะไรเยอะกว่านี้นะครับทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินมากกว่านี้ นะครับไม่ควรจะเอาเรื่องจุกจิกจู้จี้เล็กๆน้อยๆคุณขับรถมาจอดบริเวณบ้านลุงพลคุณก็ต้องโดนถ่ายอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับรถป้ายแดงวิ่งขึ้นเหยียบพรมเขียวเราเป็นไงครับ จนพวกเราเข้าใจผิดคิดว่าคนคนนั้นอยู่ในรถเป็นคนนั้นคนนี้จนมีเรื่องมีราวกันเยอะแยะมากมาย เพราะว่า พอเจ้าตัวเขาออกมาว่าเขาไม่ได้อยู่ไม่ใช่เป็นเจ้าของรถอย่างนั้นนี้เห็นไหมครับแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยที่เราเข้าใจผิดกัน
ครับ
สุดท้ายเราก็เคลียร์กันลงตัว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้หนหวยเลขแม่นนะครับถ้าคุณเป็นมืออาชีพพอนะครับถ้าคุณเป็น YouTube จริงๆนะครับ บอกว่ามาถ่ายตาชาญแล้วคุณมาหน้าบ้านผม อาจจะไม่ได้ถ่ายลุงพลก็จริง แต่การถ่ายทำคลิปของคุณน่าจะมีติดกำแพงบ้านลุงพลบ้างเชื่อว่าต้องมีครับผมก็อยากให้ทุกคนดูดคลิปตรงนั้นออกมาด้วย
ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานที่จะไปต่อสู้กับเขา
ครับ
ถ้าหนหวยไม่ไม่ยอมนะถ้าถ้าไม่ยอมนะครับ หนหวยเลขแม่นนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นสื่ออิสระที่คุณรักความก้าวหน้านะครับ คุณอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นประเด็นนะครับเพราะบ้านลุงพลมันมีประเด็นเยอะอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าอยากลองของ ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าได้ยินว่านายโพธิทำคลิปขอโทษไปหลายไปหลายไปหลายคลิปแล้ว
ค่ะใช่
แต่ก็ยังได้ไม่ได้รับการตอบรับ
ครับ
เขาก็ยังบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่ครับ
ไม่รู้เพราะอะไร
ครับคำว่าที่สุดเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรครับ เราฟ้องก็ด้วยภาพ ฟ้องก็ด้วยหลักฐาน นะครับ
ครับ
ต่อให้คุณพูดให้สละสลวยขนาดไหนเวลาคุณไปลงบันทึกประจำวัน คำแก้ต่างของเรามีคำตอบอยู่ที่นายโพธิ เจตนาไม่เจตนาขัดขัดเจตนาหรือไม่เจตนาอยู่ที่นายโพธิคือคำตอบ เพราะทุกคนถ่ายชีวิตหน้าบ้านผมทุกคนอิสระถ่ายได้หมด ยกเว้นว่าจังหวะที่ผมถุยน้ำลายบ้างทำอะไรบ้าง ผมก็บอกทุกคนไม่ต้องถ่ายนะใช่ไหมผมก็ส่งสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นส่วนตัวพวกนี้นะผมอยากอยากถุยน้ำลายอ่ะเอาพูดง่ายอยากถมน้ำลายอยากทำนู่นทำนี่อ่ะเล็กๆน้อยๆบางอย่างผมไม่อนุญาตผมก็บอกไม่ต้องถ่ายนะผมก็จะบอกอย่างนี้ทุกคนก็จะเข้าใจว่าคือไม่ให้ถ่าย
ทุกคันต้องถ่ายมาตรงนี้ ทุกคัน
แล้วพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel พี่คิดว่ายังไงครับ กรณีของหนหวยเลขแม่น
เมื่อวานผมก็คุยแล้วว่ามันไม่มีประเด็นที่เขาจะไปแจ้งความได้เลยจริง
ครับผมดูแล้ว
ๆแล้ว ฟังคำพูดมาไปไปไป กล่าวหาให้ร้ายเขาหรือเปล่า ก็ไม่ได้ให้ร้าย
ครับ ครับ
ก็เห็นแต่รูปรถแวบๆอะมองไม่รู้ว่ารถอะไรด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็ไม่น่า ไม่น่าอะไรก็เดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
คือถ้าคุณเอารถมาจอดนะครับ
ครับ
ถ้ามียูทูบเบอร์ถ่ายไปเจอรถเนี่ยอย่างรถวีโก้เนี่ย
ครับ
นะครับวีโก้ของ เอฟ ซี สองท่านเนี่ย ถ้ามียูทูบเบอร์บ้านผมน่ะ pan กล้องไปถึงถูกรถปั๊บ พี่อนุพี่สามารถเดินลงมาบอกห้ามเอาภาพผมออกไปออกโฆษณานะ ห้ามเด็ดขาด อย่างเงี้ยยูทูบเบอร์มีความผิดครับ ถ้าเขาไม่ลบถ้าเขาไม่ลบนะครับ
เราลบออกอยู่แล้ว เราก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ผิด อันนี้ผิดครับกฎหมายเขาก็กฎหมายเลย เพราะเขาบอกแล้วว่าห้ามถ่าย นี่คือสิทธิส่วนบุคคลครับ สิทธิทุกคนมีเท่าเทียมกัน แต่ ช่องดังกล่าวเขาไม่ได้ลงจากรถใช่ไหมนายโพธิ
พี่พีชสวัสดีค่ะ
เขานั่งอยู่ในรถแล้วเขาไปพูดไปคิดเองเออเองหมด
เขาไปพูดจะไปแจ้งความเขาก็บอกจอดรถประมาณหนึ่งนาทีแ
ค่ะช่องแม่ออฟนะคะ
อ่าฮะ
ค่นั้น
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียง
ครับ
แล้วก็
เท่านี้นะคะ
เขา
เจอกันคลิปหน้าค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า
อาจจะกล่าวถึงหน้าปกผมก็มาดูหน้าปก ไม่มีอะไรที่ ไป